บทที่4เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนสำหรับในตอนนี้เราจะพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องแนวคิดของเทคโนโลยีการศึกษา ซึ่งมีหัวข้อย่อย4หัวข้อดังนี้ 1. การเรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีเช่นการเรียนรู้ระบบการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์การเรียนรู้การใช้ระบบคอมพิวเตอร์การทำระบบข้อมูลสารสนเทศการสื่อสารข้อมูลทางไกลผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 2. การเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีเป็นการใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้เช่นการใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนหรือ C.A.I. ในการเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆหรือการฝึกทักษะความชํานาญบางประการหรือการค้นคว้าในเรื่องที่ตนเองสนใจผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 3. การเรียนรู้ไปกับเทคโนโลยี เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับความเจริญก้าวหน้าของเทคโนโลยีเช่นเรื่องของซอฟต์แวร์โปรแกรมใหม่ๆที่จะเอามาช่วยในการทำงานต่างๆรวมถึงอุปกรณ์และการนำเอาเทคโนโลยีนั้นมาประยุกต์ใช้ในการทำงานจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีเป็นส่วนหนึ่งในการจัดการเรียนการสอนครูผู้สอนควรจะเรียนรู้และติดตามความก้าวหน้าของเทคโนโลยี เพื่อที่จะได้นํามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดุเดนการสอนซึ่งสอดคล้องกับกรอบแนวคิด TPACK Model กรอบแนวคิดความรู้ด้านเทคโนโลยีบูรณาการด้านศาสตร์การสอนและด้านเนื้อหา Technological Pedagogical and Content Knowledge แนวคิดในการเพิ่มคุณค่าของเทคโนโลยีการศึกษา การใช้เทคโนโลยีในการพัฒนากระบวนการทางปัญญานั้นจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบสำคัญ5ประการคือ1เรื่องการรับรู้สิ่งเร้า2การจำแนกสิ่งเร้าเป็นกลุ่มตามความคิดรวบยอด3การเชื่อมโยงความคิดรวบยอดเป็นกฎเกณฑ์หรือหลักการด้วยวิธีอุป,ปนัย4 การนำกฎเกณฑ์หรือหลักการนั้นไปประยุกต์ใช้ด้วยวิธีนิรนัย 5. การสรุปเป็นองค์ความรู้ใหม่ครูผู้สอนอาจจัดข้อมูลเนื้อหาในรายวิชาต่างๆให้ผู้เรียนได้ศึกษาได้ฝึกรับรู้สแสวงหาความรู้ข้อมูลจากนั้นนำมาวิเคราะห์กำหนดเป็นความคิดรวบยอดและใช้เทคโนโลยีประกอบเช่น การนำเอาคอมพิวเตอร์มาใช้ในการแสดงแผนผังความคิดในการเชื่อมโยงเป็นกฎเกณฑ์หลักการต่างๆหรืออาจจะจัดเป็นสถานการณ์ให้ผู้เรียนได้นำเอากฎเกณฑ์หรือหลักการนั้นมาประยุกต์ใช้และสรุปเป็นความรู้ใหม่การใช้เทคโนโลยีการศึกษาพัฒนาความสามารถในการแก้ปัญหาครูอาจใช้การเรียนโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน โดยเริ่มต้นจากการกำหนดประเด็นของเรื่องการวางแผนกำหนดข้อมูลเนื้อหาสาระการจัดหาแหล่งความรู้ให้ผู้เรียนได้ศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือช่วยให้ผู้เรียนได้สแสวงหาความรู้วิเคราะห์สังเคราะห์และหาวิธีการแก้ปัญหานั้นครูมีหน้าที่ช่วยในการกำกับการเรียนและชี้แนะผู้เรียน การจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีการศึกษาเทคโนโลยีการศึกษาเป็นการประยุกต์นำเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการจัดการศึกษาปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีการจัดการเรียนรู้โดยมีการนำเอาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนการสอนแต่ในบางสถานการณ์นั้น อาจจะไม่เหมาะสมที่จะนำเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวมาใช้ดังนั้นครูผู้สอนจึงควรใช้เทคโนโลยีในฐานะเครื่องช่วยสอนไม่ได้ใช้แทนการสอนคุณค่าของเทคโนโลยีอยู่ที่การนำเอามาประยุกต์ใช้ครูผู้สอนจะเป็นผู้เลือกว่าจะใช้เพื่อจูงใจผู้เรียนเพื่อจัดประสบการณ์การเรียนรู้ หรือเพื่อปรับแต่งสื่อการเรียนรู้ให้เหมาะสมตามความจําเป็นของผู้เรียนผู้เรียนซึ่งมีวิธีการเรียนที่แตกต่างกันก็อาจจะนำเอาเทคโนโลยีที่หลากหลายมาช่วยใช้ในการสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยนํามานําเสนอเนื้อหาที่มีความซับซ้อนให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น เทคโนโลยีการศึกษาจะช่วยผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติสามารถเรียนได้ตามความสามารถของตนเองโดยไม่ต้องรอกันลดข้อจำกัดในเรื่องของเวลาสถานที่นอกจากนี้ยังช่วยให้ครูสามารถจัดการเรียนการสอนเป็นกลุ่มใหญ่ได้นอกจากนี้ยังช่วยลดปัญหาการขาดแคลนครูด้วยการนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการจัดการเรียนการสอนเช่น การใช้สื่อสิ่งพิมพ์แบบฝึกภาพการ์ตูนแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้ศูนย์การเรียนรู้ชุดการสอนบทเรียนสำเร็จรูปหรือบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนบทบาทของนวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษาต่อการพัฒนากระบวนการเรียนรู้เทคโนโลยีการศึกษามีบทบาทในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ 6ด้านดังนี้ 1. ช่วยให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นได้เห็นหรือได้สัมผัสกับสิ่งที่เรียนและผู้สอนก็จะมีเวลาให้แก่ผู้เรียนมากขึ้น 2. สามารถตอบสนองในเรื่องของความแตกต่างระหว่างบุคคลนักเรียนที่สามารถเรียนรู้ได้ไวก็สามารถก้าวหน้าไปด้วยเนื้อหาที่มากกว่า โดยสามารถเรียนไปล่วงหน้าโดยไม่ต้องรอเพื่อนที่ช้าสำหรับนักเรียนที่เรียนช้าก็สามารถฝึกทบทวนซ้ำหรืออ่านซ้ำผ่านสื่อเทคโนโลยีได้ 3. ให้การจัดการศึกษาดีขึ้นมีการคนา้นคว้าการวิจัยและค้นพบวิธีการใหม่ๆ 4. มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาสื่อการสอนให้มีคุณค่าและสะดวกต่อการใช้มากขึ้น ทําให้การเรียนรู้ไม่ได้เน้นเฉพาะในเรื่องของด้านความรู้เพียงอย่างเดียวแต่ยังเน้นในเรื่องของด้านเจตคติและทักษะให้แก่ผู้เรียนด้วย 6. ช่วยเพิ่มโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้เรียนมากยิ่งขึ้นเช่นการจัดการศึกษานอกระบบการจัดการศึกษาพิเศษ